สวัสดีครับข้าพเจ้าชื่อเด็กชายสาฟาไอสะอยู่โรงเรียนบ้านเขาน้อย ผมดีใจมากที่พี่ทหารมาอบรมวันนี้ และผมก็ขอให้พี่ทหาร มาฝึกอบรมรุ่นต่อไปด้วยครับ
หนูดีใจมากค่ะที่พี่ๆทหารมาอบรมวันนี้ หนูอยากให้พี่ๆทหารมาอบรมแบบนี้อีกค่ะ
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีหลังเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 45 เดินหน้าปลูกฝังทัศนคติแก่เด็กและเยาวชนเพื่อเป้าหมายสร้างใต้สันติสุขอย่างแท้จริงขณะที่ในทุกพื้นที่เสี่ยงเหล่านักรบชุดดำยังมีภารกิจพัฒนาสันติที่ต้องเข้าถึงหมู่บ้านจุดเสี่ยงทั้งเพื่อทำความเข้าใจและคอยเฝ้าระวังภัยให้ชาวบ้านในพื้นที่
ก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าถ้าหนูมาอยู่ตรงนี้หนูก็ต้องยอมสละชีพเพื่อชาติเพราะหนูเคยดูหนังแบบบรรพบุรุษเราก็ เคยเสียสละตัวเองเพื่อชาติมาแล้วอะค่ะเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยอะค่ะ
ทุกก้าวย่างของทหารพรานเต็มไปด้วยพยันตรายเพราะเป็นหน่วยเดียวที่ไร้ชุดเกราะป้องกันแต่ต้องฝังตัวกินนอนอยู่ในพื้นที่และปฏิบัติภารกิจแบบจรยุทธ์ค่ำไหนนอนนั่นอยู่ในพื้นที่ไข่แดงของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ครับก็อยู่แบบนี้ครับ ก็109เป็นหน่วยจรยุทธ์ครับก็ต้องอยู่จรยุทธ์ออกนอนตามชายป่าท้ายหมู่บ้านแบบนี้ตลอดครับ การตั้งฐานแบบนี้ก็มันมีรับผิดชอบโดยอัตโนมัติแล้วครับไม่ใครหน้า
ด้วยยุทธวิธีเข้าถึงทุกพื้นที่เสี่ยงควบคู่กับงานมวลชนโดยเฉพาะกลยุทธ์เข้าถึงในทุกร้านน้ำชาเดินหน้าปลูกฝังทัศนคติแก่เยาวชนทำให้เรานักรบชุดดำมักตกเป็นเป้าโจมตีจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเพื่อหวังช่วงชิงมวลชนอัครพงษ์นครแก้วประเด็นเด็ดเจ็ดสีรายงาน